ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายของคุณพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาเปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาระบุว่าเร็วๆนี้ให้รอผลการทดสอบนิติวิทยาศาสตร์โดยตำรวจอาจจะแจ้งข้อหาหรือมีผู้ต้องหาเพิ่มทุกปัญหาที่โซเชียลสงสัยตำรวจทำครบแล้วแต่ตำรวจไม่ได้รายงานให้ใครทราบตำรวจจะไม่ทำให้ผิดหวังยืนยันแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะมีการพูดคุยกันทุกวันทุกข้อสังเกตของโซเชียลตำรวจตอบคำถามคุณแม่และผมครบถ้วนหมดแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องบอกสังคมเพราะไม่เกี่ยวข้องในคดีและผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงให้สังคมทราบเพราะผมเป็นทนายผู้เสียหายทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความลับทุกข้อสงสัยในโซเชียลตำรวจมีคำตอบหมดทำรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรแจ้งผมและคุณแม่ทราบหมดแล้วคำตอบของตำรวจมีพยานหลักฐานหมดส่วนสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนออกหมายจับเพิ่มเติมหรือไม่ทนายเดชาระบุว่ามีแน่นอนอาจจะมีสองคนถ้าทุกอย่างลงตัวเป็นไปได้คนบนเรืออาจจะถูกแจ้งข้อหาเราทำเต็มที่แล้วการจะกล่าวหาใครต้องมีความรัดกุมเมื่อแจ้งข้อหาแล้วไปถึงศาลต้องชนะคดีรับรองว่าไม่ผิดหวัง